สวัสดีครับ พบกับ SuriSofiaStory ในช่วง แกะของเล่นสำหรับของเล่นที่เราจะนำมาแกะกันในวันนี้ มีอยู่ด้วยกัน 2 ตัว ซึ่งเราจะเน้นเฉพาะของที่มีขนาดใหญ่ยักษ์เท่านั้น เริ่มกันที่ตัวแรกก็จะเป็น Spawn ฮีโร่พันนรก Spawn ฮีโร่พันนรก หรือชื่องานจริงๆก็คือ Immortal Hero ซึ่งก็เป็นงานจากค่ายของ War Story โอเค เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันเลย มาเริ่มดูกันที่อุปกรณ์ที่อยู่ตรงด้านหลังกันก่อน ก็จะมีปืนกลมาให้1กระบอก ซึ่งวัสดุที่ใช้ทำก็จะเป็นพลาสติก จากนั้นก็จะมีดาบมาให้อีก1เล่ม ซึ่งวัสดุที่ใช้ทำก็จะเป็นพลาสติกเช่นกัน สำหรับทั้งอาวุธดาบและก็ปืน เราก็จะเห็นว่ามีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว จากนั้นก็จะมีโซ่ ซึ่งก็ให้มายาวมากๆ สำหรับโซ่ที่ให้มาก็เอาไว้สำหรับพันตัว Spawn หรือว่าเป็นอาวุธของเขานั่นเอง จากนั้นก็จะมีผ้าคลุมสีแดง ซึ่งวัสดุที่ใช้ทำก็จะเป็นหนัง โดยผ้าคลุมที่ให้มานี้ เมื่อเรานำมากางออกจะมีขนาดที่ใหญ่มากๆ และในตัวของผ้าคลุมนี้จะมีลวดดัด สำหรับเอาไว้จัดท่าของผ้าคลุมได้อีกด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวโมเดลฟิกเกอร์กันบ้าง ก็จะเป็น Spawn ในสเกล 1/6 ที่จะมีขนาดใหญ่กว่าโมเดล 1/6 สเกลทั่วไป โดยจะมีความสูงอยู่ที่ 45 เซนติเมตร สำหรับวัสดุที่ใช้ทำชุด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยางแล้วก็พลาสติก ซึ่งตัวชุดยางที่เราเห็นนี้ก็เริ่มมีจุดลอกบ้าง ตรงบริเวณแขนที่เกิดจากการดัดท่านั่นเอง ตรงแถวบริเวณหน้าอกของ Spawn ก็จะมีจุดที่เอาไว้สำหรับติดตัวผ้าคลุม ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาทดสอบสวมผ้าคลุมกันดูเลย นิดนึงสำหรับมือที่เอาไว้ถือดาบ จะมีปัญหาเนื่องจากเราไม่สามารถสอดมือเข้าไปที่ตัวดาบได้ เพราะมือที่ให้มาจะติดกันแบบนี้ สำหรับคนที่เคยเล่นตัวนี้มาแล้ว ถ้าหากทราบวิธีแก้ปัญหาก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลย เอาละเดี๋ยวเราไปสวมผ้าคลุมให้กับ Spawn แล้วก็จัดท่าสวยๆกันเลยดีกว่า สำหรับตัวถัดไปก็จะเป็น Hulk มนุษย์เขียวจอมพลัง ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นจาก Avengers Endgame จะเป็นยังไงไปชมกันเลย Hulk มนุษย์เขียวจอมพลัง ในเวอร์ชั่นจากภาพยนตร์เรื่อง Avengers Endgame หรือ MMS 558 งานจากค่าย Hot Toys ผลิตและออกจำหน่ายเมื่อปี 2021 โอเค เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันเลย มาเริ่มดูกันที่อุปกรณ์ที่ให้มากันก่อน ก็จะมีถุงมือนาโน ซึ่งมีมาให้ถึง 2 แบบด้วยกัน อันแรกก็จะเป็นถุงมือนาโน ที่มีมือในลักษณะของการดีดนิ้ว ซึ่งก็มาพร้อมกับมณีอีก 6 เม็ดที่ติดอยู่บนมือ จากนั้นก็จะเป็นถุงมือนาโน ในลักษณะที่มือสามารถดัดได้แบบนี้ ซึ่งก็มาพร้อมกับมณีอีก 6 เม็ดอีกเช่นกัน จากนั้นก็จะมีแท็บเล็ต แล้วก็แว่นตา มาให้อีกอย่างละ 1 อัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวโมเดลฟิกเกอร์กันบ้าง ก็จะเป็น Hulk ในเวอร์ชั่นที่สวมชุดสูทแบบนี้ ไม่ใช่ Hulk ในเวอร์ชั่นที่โป๊เปลือย เหมือนที่เราเคยเห็นมาก่อน เนื่องจาก Hulk ในเวอร์ชั่นนี้จะเป็น Hulk ที่มีความเกรี้ยวกราดน้อยลง และมีความชาญฉลาด สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้สำหรับการปั้นหน้า ก็ทำออกมาได้เหมือนกับมาร์ค รัฟเฟโรผู้รับบทเป็นบรูซแบนเนอร์ผสมกับ Hulk มนุษย์เขียวจอมพลังนั่นเองสำหรับชุดที่ Hulk สวมใส่ ก็จะเป็นชุดคล้ายๆกับจัมป์สูทแบบนี้ ไม่สามารถถอดออกมาได้สำหรับวัสดุที่ใช้ทำก็จะเป็นพลาสติกนิ่มๆ หรือว่าเป็นยางนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาลองสวมแว่นให้ Hulk กันดูบ้างดีกว่า เมื่อสวมเข้าไปแล้ว ก็จะดูเหมือนกับ Hulk ที่เป็นเด็กเนิร์ด ในส่วนของมือก็จะมีจุดที่สามารถเปิดไฟได้ เพื่อให้เรานำเอาถุงมือนาโนมาสวมเข้าไปนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นสวมถุงมือนาโนกันเลยดีกว่า สำหรับจุดต่อและจุดขยับก็ทำออกมาได้อย่างแข็งแรง แต่ข้อเสียของตัวนี้ก็คือ จะไม่สามารถดัดข้อศอกของ Hulk ขึ้นมาตั้งฉากในท่าดีดนิ้วได้ ก็จะสามารถดันขึ้นมาได้แค่ระดับนี้เท่านั้นเอง มาดูอุปกรณ์อื่นๆที่แถมมาให้ ก็จะมีชุดมือมาให้เปลี่ยน จากนั้นก็มีชุดฐานมาให้ ซึ่งฐานที่ให้มาก็เป็นฐานที่ใหญ่โตมากๆ ซึ่งก็จะมาพร้อมกับเสา และก็ตัวค้ำเล็กๆแบบนี้ โอเคก็เรียบร้อยสำหรับการรีวิว Hulk ในเวอร์ชั่นของ Avengers Endgame สาวกของ Avengers ห้ามพลาดโดยเด็ดขาด